ดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี ดูสิหัวหน้าท่านมาจากไหน วันนี้ท่านบอกว่าฉันจะไปเสริมหล่อสิหล่อส่ำใด พ่อบาดตาบาดใจเจ๊ผึ่งปานใดนออุ้ยตะอุ้ยตะอุ้ยตะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะโอ้ยโอ้ยยิ้มเป้อยิ้มเปยมาแต่ไกลแต่พี่น้องค่ะพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ อุ้ย อุ้ยความความลง เจ๊พึ่งละเก็บเมียนเฮียนน่ะบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องค่ะพักเที่ยงอยู่ เบิดมื้อก็สิแล้วอยู่ดอก ฮะ สร้างสิปูกระเบื้อง เอ้ยอีแม่ว่าได้ปลาขาวใหม่ๆเลย
ไปไปเอา
ไปไปเอา สวัสดีครับ
ครับเดี๋ยวเราไปหาปลากัน
โอโอเคโอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งไปหาเบิ่งอันปลาขาวก่อนเด้อพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเจ๊พึ่งกลับมา โอเคบ่เนาะเดี๋ยวเจ๊พึ่งสิมา เฮ็ดอีหยังให้กิน เนาะโอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เจ๊พึ่งนำเด้อ